สวัสดีครับ วันนี้พานกต่อออก ต่อนะครับ มีนกเฉลย เอ้ยนกป่าเข้ารวมแล้วนะครับ ยังไม่เป็นเฉลยนะครับ มันลุ้นกันครับว่าจะมานไหม มีนกเสียงกลางไปใหญ่จุดตัวหนึ่งนะครับ ข้างๆผมเนี่ยครับ โอ้โหคารมดีมากเลยครับ อยู่ในพุ่มไม้ อ้าว ขึ้นเหยียบแล้วครับ พะเนียดไม่รัดครับ อ๋อ เรียบร้อยแล้วครับ เก็บเฉลยได้แล้วนะครับ โอ้โห เกือบไม่ได้นะครับ เจ้าหลิวนะครับตัวนี้ นกต่อ นกต่ออาชีพครับ ผมพาไปชมใกล้ๆนะครับ สักครู่นะครับ นี่นะครับ เฉลยวันนี้นะครับ ข้าวเปลือกยังคาปากอยู่เลยครับเนี่ย กินข้าวมานะครับ นี่ครับ ข้าวเปลือกคาปากอยู่เลย ใส่นกผ่านมานะครับ นกตัวสีแดงนะครับ ผ่านมาเจอครับ ในซอยนี้มีน้องว่ามีหลิ่วนะครับ เลยมาแขวนดูนะครับ ตัวนี้ก็เสียงเล็กไปหากลางครับ ไม่รู้ว่าจะหลิ่วหรือเปล่านะครับ นะครับนกต่อ ฝากคอยติดตามผลงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ